สวัสดีครับ นี่คือโสมนะครับ โสมไทย โสมอีสานนะฮะ พูดง่ายๆก็คือโสมคนเนี่ย หน้าตาจะเหมือนคน มันจะมีหำด้วยนะฮะ ดู ภาษาอังกฤษเขาเรียกกินเสงนะครับ คุณภาพเหมือนกันนะฮะ แต่เกิดคนละพื้นที่เฉยๆ กินเสงหรือกินเซ็งไม่รู้นะฮะ <laughs> ดู คุณภาพเหมือนกันมาก เป็นยาอายุวัฒนะแก้ปวดแก้เมื่อย แต่เป็นยาลดร้อนนะครับ แต่เราเป็นเมืองร้อน เราต้องใช้น้อยหน่อย นี่คือก้นเขา <laughs> นะครับ มีหางด้วย <laughs> นี่คือหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไปยืนข้างย่างอยู่ในโถดองยานะครับ สวัสดีครับ